สวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้4โมงกว่าแล้วค่ะ เราจะแทรกคลิปนะคะ ให้ทุกคนดูถึงการตัดแต่งกิ่งของเราก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราตัดแต่งกิ่งไปนะคะ แล้วก็เมื่อวานตอนบ่ายก็ตัดไปบางส่วนด้วยนะคะ พอดีเคยมีคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอยากจะให้ พาตัดแต่งกิ่งนะคะ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นวิธีตัดแต่งของเรานะคะ ทุกคนของเราเนี่ยไม่ได้ยึดทฤษฎีนะคะ ทุกคนว่า จะต้องไม่ตัดหนักช่วงไหนอะไรยังไงนะคะ เราเนี่ยเอาตามความสะดวกของเรานะคะ คือจริงๆแล้วฤดูนี้เขาไม่แนะนำให้ตัดหนักกันค่ะทุกคนนะ แต่เราก็ เคยตัดมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะดูแลควบคุมเขาได้นะคะ เราก็เลยทำตามวิธีนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่มั่นใจนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มันอาจจะหนักไปสำหรับการตัดแต่งกิ่งกุหลาบช่วงนี้นะคะ อาจจะเอาไปดูเป็นแนวทางในการตัดแต่งช่วงอื่นที่ไม่มีฝนหรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะคะ อุปกรณ์ในการตัดแต่งก็มีแค่นี้ค่ะทุกคน แอลกอฮอล์นะคะ ใช้ฉีดนะคะ ทุกครั้งนะคะ ที่จะตัดนะคะ กรรไกรตัดแต่งกิ่งก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ เราชอบอันนี้เพราะว่ามันผ่อนแรงดีแล้วก็ คมมากนะคะ อันนี้นะ คมมาก แต่ข้อเสียคือปากเขาใหญ่ค่ะ เขาจะเข้าไปตามซอกตามแบบกิ่งตาแคบๆไม่ได้นะคะ นะ ข้อเสียแต่ว่าเขาคมมาก เราจะใช้ตัวนี้ แต่ถ้าอันไหนที่เข้าในซอกซอนลึกๆ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ แต่ตัวนี้เขาไม่ค่อยคมนะคะ ไม่สู้ตัวนี้นะ แต่ก็ใช้ด้วยกันค่ะนะ แล้วก็มีปูนแดงนะคะ เอาไว้ทานะ แค่นี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาดูทีโรสต้นนี้นะคะ เรายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย เดี๋ยววันนี้จะตัดแต่งกิ่งให้ดูนะคะ ก็คือถ้าทีโรสเนี่ย ต่อให้เขาเป็นเลื้อยใช่ไหมคะ เราก็ต้องรักษาทรงพุ่มเขาอยู่ดีค่ะ ก็ต้องตัดแต่งเป็นทรงพุ่มนะคะ ทุกคน เนี่ย อย่างอันนี้ออกดอกไปแล้ว เรายังไม่ได้ตัดนะคะ เขาก็แตกออกก่อนเลยนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือขั้วดอกเก่าเนาะ นะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาจะเป็นกิ่งตาบอดค่ะทุกคนนะ แล้วถ้าเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะ ต่อให้เขามีดอก มันก็จะยาวเกินไปค่ะสำหรับการเป็นทีโรสนะคะ เห็นไหมคะ กว่าจะดอกก็ประมาณนี้เลย แล้วเวลาออกดอกเขาก็จะ ตกลงแบบนี้มันจะหนักไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดค่ะทุกคนค่ะ เราต้องมาดูว่าเราอยากให้กิ่งต่อไปของเขา หันลงไปอย่างนี้หรอ หรือตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน นะ อันนี้เขาเป็นทีโรสเนาะ เราจะให้เขาไปยังไงดีคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ให้ตาเขาตั้งขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ แบบนี้นะ งั้นเราก็จะตัดตรงนี้นะคะ ห่างสักประมาณครึ่งเซนค่ะจากตานะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ กล้องโฟกัสไม่เอ่ย เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ กิ่งนี้นะ ยาวไปไหมเนาะ เดี๋ยวนะคะ ก็ต้องพิจารณาดูเนาะ อันนี้มันจะมีตาออกมาอีกแล้วเนี่ย ประมาณนี้ดีกว่าค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ พัน อันนี้ก็เดี๋ยวนะคะ ดูตาก่อนนะคะ เราจะไม่ได้ให้เขาแบบ เก้งก้างมากค่ะทุกคน เพราะว่าของเรากุหลาบเรามันเบียดกันแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็มีแตกตูมออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าตัดแต่งแผลให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะ เขาไอ้นี่แล้วค่ะเนี่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาปูนแดงมาทาเนี่ยค่ะ กิ่งตาบอดค่ะ แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ กิ่งตาบอด อันนี้ก็บอดค่ะ ตัดออกเลยนะคะ กิ่งนี้ตัดสัก เนี่ยค่ะ มีตาออกมาแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตาเล็กๆ ตัดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้บอดไหมไม่แน่ใจ รอดูอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ทุกคนให้มั่นใจก่อนนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บอดค่ะ เนี่ยค่ะ ตาบอดนะคะ ตัดออกเลยค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้บอดหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เอาออกนะคะ เกะกะค่ะ เกะกะแล้วก็แย่งอาหารกุหลาบเรานะคะ แย่งอาหารต้นตัวที่จะดอกอะค่ะ เนาะ อันนี้ก็บอดเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็บอดค่ะ นะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอตัดออกก็จะโล่งแบบนี้ค่ะ นะคะ ให้กิ่งใหม่เขาได้เติบโตค่ะ เอาอันนี้ออกอีกนิดนึงนะคะ นี้ยาวไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ กิ่ง ตอป่าจะต้องโล่งนะคะ ทุกคน แสงแดดต้องส่องถึงนะคะ กิ่งกระโดงใหม่ถึงจะแตกออกมาได้นะคะ ป้ายนี้ถ้าเกะกะกลัวว่ากิ่งกระโดงใหม่ตาใหม่จะแตกไม่ได้ก็ย้ายขึ้นมาค่ะนะคะ เพราะบางทีมันไปปิดเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ได้แล้ว อันนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเล็กค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเขาเนาะ เขาออกมาก่อน ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยไปก่อนนะ รอบนี้ จริงๆกิ่งนี้เนี่ย ยาวไปหน่อยไหมคะ เนาะ ได้แหละเนาะ ไม่ยาวไป โอเค เนี่ยค่ะ ตัดแต่งทรงพุ่มมันอาจจะต้องดูนิดนึงค่ะ ทุกคนค่ะ ว่ามันจะยาวไปไหม พอกิ่งเขายาวออกมาประมาณกี่เซน ถ้าเราตัดตรงนี้มันจะยาวออกมาแค่ไหน อะไรแบบนี้ค่ะ นะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กิ่งตาบอด อันนี้ก็กิ่งตาบอดนะคะ เนี่ย ตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้ค่ะ เนี่ย เพราะว่ามีตาตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวตาตรงนี้จะแตกนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย อันนี้ล่ะ อันนี้แตกตูมแล้ว อันนี้ก็ตาบอดนะคะ ทุกคน แตกตูมแค่ตาเดียวค่ะ โห กิ่งตาบอดเยอะค่ะ ถ้ากิ่งเขายังไม่แก่ก็เด็ดได้นะคะ แต่อันนี้แก่แล้วเนาะ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อะ ตอนที่เขายังไม่แก่มาก เราก็มาดูเลยก็ได้ค่ะ นะ จะได้เด็ดเขาออกตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เอาไว้แค่กิ่งนี้พอค่ะ เนี่ย นะคะ แล้วคราวนี้กิ่งนี้จะยาวไปหน่อย กิ่งนี้จะยาวไปหน่อยค่ะ ก็ตัดออก เราไม่ได้ทฤษฎีแม่นนะคะ ทุกคนค่ะ บอกก่อน <laughs> เราไม่ได้ทฤษฎีแม่นค่ะ เราก็เพิ่งปลูกกุหลาบมาได้ประมาณเดือนมีนาเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เรียนรู้ไปค่ะ ตัดแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ลองดูค่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เราตัดประมาณนี้ค่ะ ใบแบบนี้นะคะ เป็นจุดเป็นลานะคะ เราดึงออกเลยนะ เนี่ยค่ะ คราวนี้ก็มาป้ายแอลกอฮอล์ มาป้ายนี่กันนะคะ ทุกคน คราวนี้ก็มาป้ายปูนแดงกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องปิดปากแผลให้เขานะคะ ทำให้เขามีแผลแล้วนะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ นะ แผลเขาก็น่าจะแห้งแล้วค่ะ ถึงวันพรุ่งนี้เผื่อฝนตกเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกคน ปิดปากแผลไปเลยค่ะ นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะ วันนี้ถ้าเกิดจะรดน้ำก็ไม่ต้องรดโดนต้นเขาค่ะ รดแค่โคนพอนะคะ การรดน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนตะวันตกดินเนี่ย ใบอะไรต้องแห้งหมดแล้วนะคะ ทุกคน นะ สำหรับเรานะคะ ไม่งั้นเชื้อราค่ะ เมืองไทยเราเนาะ ร้อนชื้นค่ะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อย่างเฮอร์โซกินต้นนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยเนาะ เราก็ตัดไปแล้วค่ะ ส่วนไหนที่เห็นไหมคะ ส่วนไหนที่เขาออกดอกไปแล้วนะคะ ตัดออกนะคะ เนี่ยค่ะ เราอยากให้กิ่งต่อไปเขาแตกไปทางไหน เราก็ตัด เหนือใบนั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยอย่างเช่นกิ่งนี้ ต่อไปตาเขาก็จะแตกตรงนี้ค่ะ กิ่งเขาก็จะชี้ไปทางนี้นะคะ พยายามตัดออกจากทรงพุ่มนะคะ อย่าให้ชี้เข้าไปในทรงพุ่ม แล้วเราก็จะมาเริ่มมาตัดกิ่งที่ทุกคนค่ะ เริ่มมีมดเห็นไหมคะ เพราะว่าต้นนี้ปลูกติดต้นพริกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นพริกของแม่นะคะ เนี่ย ไม่รู้จะย้ายกระถางยังไงค่ะ กระถางใหญ่มาก เราก็เลยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำยาเรามาฉีดนะคะ เนี่ยค่ะ มดเริ่มมาค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ เป็นตัวๆเลยไต่กันยั้วเยี้ยเลยนะคะ กำลังจะเริ่มขนเพลี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างกิ่งต้นนี้นะ กิ่งนั้นนะคะ มันเล็กใช่ไหมคะ เล็กแล้วก็ จัดทรงยากใช่ไหมคะ เราได้กิ่งกระโดงมาใหม่แล้วเนาะ เราก็จะตัดออกเลยค่ะ กิ่งไหนที่เราคิดว่า มันเกะกะนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะ นะคะ ตัดออกไปเลยนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวเขาก็แตกกระโดงมาใหม่ค่ะ พอเราบำรุงเขาใหม่เขาก็แตกมาใหม่ค่ะ บำรุงใหม่ก็จะได้กิ่งที่สมบูรณ์กว่าเดิมนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ นะ จริงๆถ้าไม่ใช่หน้าหนาวหน้าฝนเนี่ย ถ้าเป็นหน้าหนาวเราจะตัดโดยที่ไม่คิดเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเรากลัวฝนตกค่ะ เราก็เลยเลือกตัดกิ่งที่จำเป็นจริงๆนะคะ นะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นแผลมาแล้วเดี๋ยวเป็นไดแบ็กอีกจะยุ่งนะคะ ทุกคน ก็ต้องทาไว้ แต่วันนี้มั่นใจว่าไม่ตกค่ะ เพราะว่าแดดดีนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะ และหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จนะคะ เราก็แนะนำให้ทำการใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะ ซึ่งเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเกือบทุกต้นแล้วค่ะนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยเลย ก็เคยมีคอมเมนต์มาเหมือนกันค่ะว่าอยากเห็นนะคะ ตอนที่ใส่ปุ๋ยเนาะ ให้พาทำตอนใส่ปุ๋ยค่ะ เรานะคะ นอกจากใช้ฮอร์โมนที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ ไข่นมสดน้ำซาวข้าวแล้วนะคะ ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ทุกครั้งหลังตัดแต่งกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี้เป็นกระถางขนาด 18 นิ้วนะคะ ทุกคน เวลาใส่ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ช้อนปลูกนะคะ พรวนดินขึ้นมานิดนึงก่อนค่ะนะคะ เจอหญ้าก็เก็บออกนะคะ นี่ค่ะ เก็บออกแบบนี้นะ นี่ค่ะ ดินมันก็จะร่วนๆนะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ เนี่ยค่ะ เทอร์โมโค้ดนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถมลงไปเลยค่ะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ถ้าดินเขาแน่นเราก็อาจจะถือโอกาสนะคะ พรวนดินเขาหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ1กระถางนะคะ นี่ค่ะ กระถางต่อไป นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ กำค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จก็รดน้ำค่ะนะคะ แต่ว่ามาเจอนี่ค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> เมื่อเช้าเราไม่ได้รดน้ำเขาค่ะ เพราะเราคิดว่า ฝนอาจจะตกนะคะ ก็เลยไม่ได้รดน้ำนะคะ ดูสิคะ เนาะ เนี่ยค่ะ เฉาเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นนะคะ รดไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้เขาก็ฟื้นค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งกระโดง กิ่งกระโดงนี้ก็เฉาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ งูโซกินช่อนี้นะคะ นะ เดี๋ยวกิ่งนี้แล้วก็พอดอกนี้ตูมเสร็จ บานเสร็จเราก็จะตัดเลยค่ะนะคะ ตัดกิ่งนี้ออกเลยนะ เนี่ยค่ะ กิ่งไหนเกะกะนะคะ แล้วก็มันหันเข้าทรงพุ่มนะคะ เนี่ยจะตัดออกให้หมดเลยค่ะ เอาแค่กิ่งที่มันยื่นออกมานอกทรงพุ่มนะคะ แล้วมันจะได้พันเข้าซุ้มง่าย เนี่ยค่ะ พอส่องกล้องลงไปแบบนี้เนี่ย มันจะต้องโล่งนะคะ เห็นตอป่านะคะ นะคะ นี่ค่ะโอ๊บ นี่ค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับคำชื่นชมนะคะว่า ปลูกกุหลาบสวย ปลูกกุหลาบเก่งนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่จะขอบอกนิดนึงค่ะว่าเรา ไม่ใช่แบบมืออาชีพหรือว่าแบบเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ เราเองก็เพิ่งเริ่มปลูกตอนเดือนมีนาคมปีนี้นะคะ นับรวมแล้วก็ ปลายเดือนมีนาเนาะ เป็นเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาสิงหาประมาณ5เดือนค่ะทุกคน เบ็ดเสร็จประมาณ5เดือน นะคะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น อย่างการตัดแต่งกิ่งของเราอะค่ะทุกคนค่ะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ว่าเราทำแบบนี้ แต่ว่า บางอย่างมันก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนะคะ ก็เอาไปปรับใช้กับความเหมาะสมความสะดวกของทุกๆคนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยฮอร์โมนที่เราใช้ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะทุกคน ถ้าเป็นสารเคมีจะมีแค่ตัวเทอร์โมโคสนะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ นอกนั้นที่เราใส่บำรุงก็จะมีฮอร์โมนต่างๆที่เคยบอกไปนะคะ แล้วในส่วนของการกำจัดป้องกันเราก็ใช้เป็นชีวภาพนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เราชอบ น่ารักค่ะ ดูบริสุทธิ์สดใสนะคะ นี่ค่ะ มีสีแดงตรงกลาง สีชมพูนะคะ ส่วนคอมเมนต์ที่อยากจะให้เราพาปรุงดินนะคะ ต้องบอกตามตรงนะคะว่าแรกๆเราปรุงเองค่ะทุกคน 90% เนาะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าปรุงเองค่ะ แต่หลังๆคือเหนื่อยนะคะ แบบคลุกดินแต่ละทีคือเหนื่อยมากจริงๆค่ะ เพราะเราปลูกทีละเป็น10ต้นนะคะ เราก็เลยสั่งดินสำเร็จนะคะ กับบางทีเนี่ยเราหาวัสดุไม่ได้ด้วยค่ะ เช่นพวก ขุยมะพร้าวอะไรอย่างนี้เนาะ เวลาจะใช้ก็ต้องรอค่ะ ต้องสั่งนะคะ ก็เลยถือโอกาสสั่งดินสำเร็จเลย แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะหาโอกาสทำให้อยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้น่ะ แกลบที่เราหมักไว้อะก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขุยมะพร้าวเราก็พร้อมแล้วค่ะ ขี้วัวเราก็มีอยู่แล้วนะคะ ปุ๋ยขี้วัวเรามีเยอะมาก เป็นแบบ100กระสอบเลยค่ะทุกคน เพราะว่า ป้าเรานะคะทำฟาร์มวัวค่ะ ก็เลยได้มาในราคาแบบถูกๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็พร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ที่ไม่พร้อมก็คือขาดต้นกุหลาบค่ะ นะ เดี๋ยวจริงๆเรามีอยากได้อับราฮัมดาร์บี้กับ อะไรนะ เลอเชียนบูเพิ่มนะคะ จะเอาไปใส่สวนฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีที่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนเข้าไปดูร้านน้องไอซ์กับร้านพี่ติ๋งก็ไม่มีค่ะทุกคน ก็เลยยังไม่ได้นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ พลูมนะคะ เนี่ยค่ะ เจอรี่เจนนิ่งนะคะ ค่ะ มองจากมุมนี้เห็นเยอะเลยค่ะเนี่ยค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ที่กำลังปลูกกุหลาบอยู่นะคะ ก็ค่อยๆลองค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะทุกคน เรามีอะไรเราก็จะเอามาแชร์นะคะ จากประสบการณ์ตรงของเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็ศึกษามาจากหลายๆช่อง YouTube หลายๆที่นะคะ ก็บางวิธีมันไม่เหมาะกับเรา เราก็ทำครั้งเดียวเราก็ไม่ทำนะคะ แต่วิธีไหนที่มันโอเคนะคะ มันสะดวกกับเรา เอาวิธีที่เราสะดวกอะค่ะทุกคน มันจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ เนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเรื่องการตัดแต่งกิ่งนะคะ จะมีบางต้นที่เราตัดหนักเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ <laughs> เนาะ ตัดหนักเขาตัดกันปีละครั้งค่ะ แล้วเขาตัดช่วงหมดฝนนะคะ แต่เราอะตัดหนักอย่างนี้มาตลอดค่ะ ตั้งแต่เราซื้อมาเลยนะคะ ตอนที่เราซื้อได้กุหลาบมาใหม่ๆอะ เราก็จะตัดหนักเลยค่ะทุกคน <laughs> เนาะ ตัดหนักแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ให้เขาแตกออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอะค่อนข้างที่จะแบบ รักษาพื้นที่นิดนึงค่ะ เพราะว่าสวนเราเล็กเนาะ ไม่อยากให้เขาเกะกะเก้งก้างนะคะ นี่ค่ะ วายัสซองนะคะ ค่ะ บูบูเซล่านะคะ นี่ค่ะ ROE ค่ะ นี่ขนาดมีแค่2ช่อนะคะเนี่ย2กิ่ง นี่ค่ะทุกคนกิ่งอื่นเราตัดไปหมดแล้วเห็นไหมคะ เขาไม่สมบูรณ์ค่ะ เล็กๆแห้งๆนะคะ เราตัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลือไว้แค่2กิ่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอ2กิ่งนี้ดอกเสร็จเราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะ จริงๆตอนนี้หลายๆคนหลายๆสวนก็เริ่มเด็ดตูมกันแล้วนะคะ เตรียมรับหน้าหนาวนะ แต่ของเราเดี๋ยวรอสักสิ้นเดือนนี้ก็ได้ค่ะ เนาะ ยังมีเวลาอีก2เดือนนะคะ เพื่อที่จะเข้าตุลาเนาะ ของเราจะให้บานประมาณตุลาคมปลายๆเดือนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงนั้นเป็นวันเกิดลูกสาวพอดีก็จะให้บานช่วงนั้นพอดีค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ชาโนเดโวนะคะ นี่ค่ะ น้องเขาขี้อายค่ะ คนนี้นะ ไม่ค่อยโชว์ดอกเลย ส่วนใหญ่จะชอบหน้าคว่ำลงพื้นนะคะ เนี่ย มีช่อนี้แหละที่เพิ่งได้เห็นน้องเขาแบบโดยที่ไม่ต้องไปดึงน้องเขาออกมาดูนะคะ ทุกคนค่ะ ดูแกแฮมโทมัสเราค่ะ เห็นไหมคะ กระโดงเยอะมากเลยค่ะ ต้นที่โดนแมลงกัดกิ่งไปนะคะ เนี่ย อู้มีมดมาขึ้นอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้มดเยอะค่ะทุกคน เหมือนจะมีเพลี้ยนะคะ มีหลายต้นเลยค่ะ เจอหลายต้นนะ นี่ค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะมด โอ้โห จะไปไหนกันอะนะคะ เริ่มเยอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ทุกคน ไม่ต้องทำตามนะคะ แต่เราเห็นเขาแตกมาแล้วไงคะ เนี่ย กระโดงเขามาแล้วนะคะ เนี่ย กิ่งรองก็มาแล้วนะ แล้วต้นนี้เราเคยตัดเขาแบบนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเราอยากรักษาทรงพุ่มเขาให้ไม่ใหญ่นะคะ เราก็ตัดสั้นแบบนี้นะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นะคะ ตัดแล้วเราก็รีบทาปิดปากแผลเลยนะคะ เพราะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ นี่ค่ะ มาโซระตูมเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ เยอะกว่ารอบที่แล้วค่ะ แต่ดอกจะสมบูรณ์เท่ารอบที่แล้วไหม ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่า ปล่อยเขาออกเลยไงคะ นะ ยังไม่ทันได้ตัดแต่งกิ่งเลย เขาก็งอกออกมาแล้วค่ะเนี่ย แตกตาแตกยอดออกมาเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็พาตัดแต่งกิ่งนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาพาทำฮอร์โมนค่ะ ทั้ง4สูตรพร้อมกันเลยค่ะ ในวันเดียวเนาะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนด้วย มอนไกลกังวลหอมๆดอกนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ